ปิ้งปลาดุกกับพี่น้องปิ้งปลาดุกน้อยโอ้ยงามหลาย ปลาดุกไปเอามาแต่หน้าเมื่อนะพี่น้องครับอ่ะสบายดีย่ำเที่ยงย่ำบ่ายพี่น้อง โอ้ยบ่แม่นสิค่ำแล้วบ่เนี่ย <laughs> ถ้าได้กินข้าวเช้าอยู่พี่น้องมื้อนี้มาปิ้งปลาดุกนาน้ำกันพี่น้องครับ มาเด้อมาเด้อกินปิ้งปลาดุกนา ตำบักทั่วเรียบร้อยนะครับเนี่ยตำบักทั่วบ้านเฮาบักทั่วแหล่ๆ แล้วก็ปิ้งปลาดุกนะครับ <clears throat> เนี่ยหอมๆเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ยคักหลายคักหลายปิ้งปลาดุกปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาดุกตำบักทั่วปีครับสวัสดีพี่น้องครับผมนะครับ ปลาดุกหน้า ปลาดุกน้อย เบิ่งตำบักทั่วให้ได้เด้อทางคุณ ยันไก่ไปต่อ <laughs> ตำบักทั่วไปแล้วพี่น้องแล้วเบิ่งปิ้งปลาดุก ขออนุญาตเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แบบบ้านๆครับพี่น้องมาเนี่ยนะครับ ปิ้งปลาดุก มันจวดๆเลยปลาดุกหน่อย ตัวซ้ำประมาณนิ้วซี่นี่แหละพี่น้องนี่บ่ใหญ่ปานใดเด้เอามาแต่หน้ามือนั่น เนี่ย จวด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 ว่าซั่นว่า บางคีบไฟสมัยโบราณพี่น้องครับนี่คือคีบไฟ โบราณโบราณ นะครับ โอ้ยคักคักคักเหลืองอยู่หุยแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาดุกหน่อยตัวซ้ำนิ้วซี่นี่นะครับ นี่ประมาณนี้บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพอดีเลยครับตำบักทั่วโอ้พลิกไปพลิกมาใหม่เลยพี่น้องมาเนี่ย <laughs> มาแต่ไฟควายไรใหม่แล้วเด้อทางนี้เด้อ โอ้ยใหม่แล้วใหม่แล้ว จืดมาแล้วตำบักทั่วควายนั่นยายเอ้ย ตำบักทั่วไว้พี่น้องแต่ว่าปิ้งปลานะครับนี่โอ้ยเนาะ ปิ้งปลาดุกแบบบ้านๆเนี่ยถ้าเกลืออย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ที่แรกว่าไฟบ่แห้งใส่ถ่านไปบักหลายปะเนี่ย พอใส่ถ่านเข้าไปไฟมันหุ่งขึ้นมาเนี่ยโอ้ย ใหม่ก้อนสุกซะเนาะ ย่านตำบักทั่วจืดก้อนพี่น้องเอ้ย อ่ะปิ้งปลาดุกปิ้งปลาดุก เอาตัวสุกก็สุกตัวบ่ทันสุกก็มี ตัวใหม่ก็ใหม่บัดพี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้ใหม่แล้ว <laughs> โอ้ยยายใหม่เอ้ยใหม่หมดแล้วเด้อ เอาออกก่อนพี่น้องเอ้ย ใหม่แล้วใหม่แล้วโอ้ย แล้วกีบเขาอยู่ใส่บันฮ้อนเด้อ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ปลาดุกหน่อยๆนึงมั้ง สุกง่ายแท้ ตูดมาต่ออีกบาทนี่นี่ โอ้ยเหล็กคีบก็ไม่มี เอา เกือบนี่ ตัวนี้โอเคแล้ว โอ้ โอ้แมงวันมาแต่ใส่บัดนี้มาหลายแท้ ยายไหมเฮือนเจ้าเลี้ยงแมงวันติ เชือบเข้าให้ เหลืองอีหุยระบาด พอละยายใหม่บ่แล้วแต่บอกทั่วข่อยเลยสิจืดบ่แล้วยายเอ้ย <laughs> ถาก่อนครับถาก่อนแล้วล่ะละ ไก่พี่น้องเบิ่งน้ำกันนี่ละ เอาสุกเบิดแล้วล่ะสิยกไปแล้วล่ะถ่ายจากข้าวถ่ายจากข้าวโอ้ยเฮียเฮียโอ้ย เกือบบ่ได้กิน นี่เอาเลยขีบทานในรถ แบบบ้านๆในรถนี่ ใหม่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย จวด โอ้ยไฟย่างยายไหมเฮ็ดหยังบ่นี่ มาเด้อมาเด้อไฟย่างอยู่เด้อเฮ็ดหยังบ่นี่ ไปผู้ใดมาใส่ไม้เงียนๆอยู่นี่บัดนี้ มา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  ปิ้งปลาดุกมาแล้วมาแล้ว มาครับมาครับ ยายไหมมาแม่ เอามายังขึ้นนอนในเลดบัดนี้ลูกแม่ มาอวยมาแม่ใหญ่บัดนี้ ปล่อยไปโลดเด็กน้อยหั่น โอ้ยตำบักทั่วก็ได้จืดบ่แล้ว ปลาแดกตอนย่างดีพี่น้องตำบักทั่วครับนี่ มายายมามา อวยมาทางพี่ กินข้าวผิงแดดพร้อมนี่ มาเร็วเร็วมากินปีกปลาดุกเร็วมา หลานหน่อยมาแต่โรงเรียนล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินว่าข้าวเช้าได้นี่ ข้าวเช้าได้ยายนี่ข้าวเช้าได้นี่มาเฮามา
โอ้ยเอากินกินกินด้วย
ครับผม อุ้ยปิ้งปลาดุกนาเฮา พี่น้องเอ้ยงามหลายอ้วนสวยอยู่นี่ มามาจวดจวดแบบวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา บ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ยขออนุญาตกลับมุมกล้องก่อนบัดนี้
มาเด้อ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อบัดนี้กินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ ตำบักทั่วแหล่ตำบักทั่วปี ปิ้งปลาดุกก็ไม่ยติครับพี่น้องครับมายายมาเฮาจวดจวด ผู้ซอยเตะนอนเซ้ยเลียดเดี๋ยวเพิ่นกินตำบักหุ่งยิ้มบ่ซั่นน่ะ เอายายดึกเฮาจำเบะจำเบะ โอ้ยขากล้องก็บ่ได้เอามา กินจังซี่แล้วเนาะ ข้าวใหม่ๆหอมๆเนี่ย
นี่ ยี่อันนี้ตายยี่
ข้าวใหม่ๆหอมๆปิ้งปลาดุกยาย
อ่าอร่อย
เนี่ยอร่อยไหมยายอร่อยไหม จำปลาแดกเป๊ะๆเลย อุ้ยแมงวันก็ดี
เนาะ เอาแค่ปากให้แน่
ผู้ใดตำมาแซ่บแหละ <laughs> น้องเจ้าของก็เป็น <laughs> จ้ำเข้าไปเอามันนอนวิ่นเหรอยาย
ข้ายเยอะเหรอเฮ้ยว่าหั่น บางเสือให้ป้อน
ปิ้งปลาดุกปิ้งปลาดุก
อืม
ตำบักทั่วแหละ
จัก
สุดยอด อาหารอีสานบ้านเฮา กินแบบบ้านๆก้าวเว้ยก้าวเอาบ่เนี่ย ก้าวปิ้งปลาดุกปลาดุก ไม่เอานักเรียนอะไรไม่เอาวะ ยามกินฮอดก้างไม่ต้องบอกก้างออกเลย ปลาดุกมันตัวหน่อย
แม่นอยู่ เอายุบ ยุบแน่จะจำหลาย
ยุบบ่ใช่เอายุบก็ยุบสิ
ยุบยุบ <laughs> ยุบยุบยุบ
ไม่ใช่ติ๊กว่ายุบยุบยุบเอายุบยุบ
ยุบยุบยุบโอ้ยแซ่บอร่อยโอ้ยอย่าไปเด้อลูกหลานเด้อ จำแนวนี่นะฮะว่า มองไปบังเมียไหมเนี่ย
แซ่บอร่อย
กินจื้อเฮา
ใส่สองคนกับเมียติ๊กตอนนี้นะครับพี่น้องครับ นี่บ่ได้มากินน้ำเฮาเลยเนาะยายเนาะ ดึกแล้วเฮา
สองคนเฮาอร่อยดี
สองคนก็อร่อยดี เอาบางแน่ปิ้งปลาดุกหน่อยหน่อยๆนี่
กินเพิ่มเพิ่มนี่ บ่กิน บ่กิน
ครับ
ฮะ
สดเอายายสดเอา ปิ้งปลาดุกเขาต้องสดเอาโอ้อันตำบักตัวเขาต้องสดเอา มันดีเนาะยายเนาะ ปลาดุกหน่อยดิ
มึงเยี่ยมมา เอาถุงมือไป มันบอกเขามันแปะมันไม่เคยไปกวนนะ มันอยู่ในหนองมันกากสากอยู่
ครับ ปลาพวกเขาคน
แล้วผู้ใดไล่มันบ่
ครับ
ดูก็มันจะนั่งไปเด้ โดนจุ่มลงบ่
ไปบ่มื้อไหนเฮาไปอีกบ่
มันไปได้บ่น่ะ
ไปบ่ไปมื้อใดอีก สิพาไปลุยน้องเดี๋ยวปลาดุกหน่อยพี่น้อง
นี่นั่งกับปูลงตุ่มอยู่เด้
นั่งว่าผมว่าไปบ่เฮาจักมื้อ ตัวน้อยๆซ้ำนี่พอดีครับพี่น้องปิ้ง ต้มสนามปลาแดกก็แซ่บ
มื้อสักที
เมื่อไหร่บุญเขาจี้บ้านเฮา
จักเขาเจ้า
ใกล้ไป
เขาเจ้าว่าคำหนึ่งบอก
บุญเขาจี้ เฮียเฮียโอ้โอ้ จับจับ
ตำบักถั่วใส่ปลาแดกใส่แล้วก็ตำหุ่งกับปลาแดกใส่
กินข้าวแบบบ้านๆมันแซ่บตัวพี่น้องเอ้ย ดึกดึกยายดึกดึกเอ้าโอ้คักหลายพี่น้องเอ้ย
มาอ้วนจังไดเนาะ
บ่อ้วนสิต้นเดียวเตี้ย
แน่บ้านนี่
โอ้กินแล้วก็นอน
มากินเบิดได้เบิดเนาะ
กินแล้วก็นอนมันก็อ้วนแล้วเนาะผู้ซอยเตะ รับบ่นั่นโอ้บ่รับติโอ้เว้าเพื่อนอยู่บ่รับ
กินอีหยังอยู่
บ่รับบ่ได้เว้าเพื่อนเด้อ
กินสองสามคำ
ปากเด้อ
เลือดท้อง
ไปหยิกแม่
ครับครับครับพี่น้องครับเอ้า ขออนุญาตคลิปนี้ใส่กับแม่ใหญ่ติ๊กสองคน มุนกันนอนนี่เรียดดาดจะพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาบ้านนอกบ้านนา กินปิ้งปลาตำบักทั่วมื้อนี้นะครับเอ้า พี่น้องครับขออนุญาตคลิปนี้จบส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากเพิ่นอยู่ กรุงเทพกรุงไทยเมืองหลวงกวางใหญ่อยู่ประเทศนอกประเทศหน้าครับพี่น้องครับบรรยากาศแบบนี้หากินยากพี่น้องเอ๋ยนะครับนั่นก็คือปิ้งปลาดุกนา กับตำบักทั่วปีนะครับพี่น้องแซ่บๆครับไม่ใช่ติ๊กครับพี่น้องครับฝากติดตามหลอยผ้าเลาะชาแนลคือเก่าคือเดิมพี่น้อง นะครับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องโพดรถอีแต๊กไปแล้วไปแล้ว อ้าวคลิปนี้จบซ้ำนี้ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับสบายดีอยู่ดีมีแห้งเนี่ยมือแรงเงือกๆพี่น้องเอ้ยจวด ไปแล้วเด้อยาย ไปแล้วบ๊ายบายพี่น้องนี่น่ะ <laughs>